ต้นเรื่องดีๆเรื่องแรกในวันนี้นะคะดีดีชวนชมล่องใต้ไปที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีกันสักหน่อยนะคะพี่น้องชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะต่างโชว์ผลงานชิ้นโบแดงค่ะด้วยการนำไข่เป็ดมาแปรรูปเป็นไข่เค็มลาวาภูเขาไฟ สำเร็จเป็นแห่งแรกและแห่งเดียวในประเทศไทยนะคะมีผลการรับรองด้วยนะคะว่าไข่เค็มลาวาภูเขาไฟเนี่ยมีคุณค่าทางโปรตีนสูงกว่าไข่เค็มหนึ่งเท่าตัวเลยทีเดียวถ้าพร้อมแล้วไปดูกันค่ะ มาแล้วค่ะคุณผู้ชมนี่เลยนะคะไข่เค็มลาวาภูเขาไฟผลิตภัณฑ์ใหม่จากชุมชนเป็นฐานศูนย์วิจัยชุมชนตำบลท่าเคยอำเภอท่าฉางจังหวัดสุราษฎร์ธานีปากใต้บ้านเรานะคะเราไปเจอนางวันจุรีสุวรรณรัตน์นะคะเป็นประธานกลุ่มท่านนี้ก็เล่าถึงที่มาของการผลิตไข่เค็มดินภูเขาไฟก็เพราะว่าเกษตรกรในพื้นที่ตำบลท่าเคยที่สุราษฎร์ธานีได้เลี้ยงเป็ดจำนวนมากเลยนะคะแต่ไม่นิยมบริโภคทำให้ราคาไม่ดีทางกลุ่มจึงนำไข่เป็ดมาแปรรูปทำเป็นไข่เค็มกับดินภูเขาไฟด้วยโดยดินที่นำมาทำเนี่ยต้องสั่งมาจากอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีนะคะ เริ่มต้นการทำนะคะก็จะนำดินภูเขาไฟมาร่อนเพื่อให้ได้ดินที่ละเอียดแล้วก็นำมาผสมกับเกลือเม็ดที่ตำละเอียดในอัตราส่วนดินสามกิโลกรัมผสมกับเกลือที่ตำละเอียดแปดขีดและผสมกับน้ำ หกร้อยมิลลิลิตร สำหรับอัตราส่วนนี้นะคะก็จะสามารถนำมาห่อหุ้มไข่เป็ดได้จำนวนหกสิบฟองค่ะคุณผู้ชม หลังจากผสมส่วนผสมทั้งหมดเสร็จสรรพให้ทิ้งไว้ประมาณสิบนาทีจึงจะนำไปพอกกับไข่เป็ดที่เตรียมเอาไว้เสร็จแล้วก็นำไปคลุกกับดินภูเขาไฟที่มีเม็ดหยาบทิ้งไว้ประมาณ หกถึงเจ็ด วันหรือว่าราวๆหนึ่งสัปดาห์นะคะก็สามารถที่จะนำไปทอดไข่ดาวได้แล้วหรือหากทิ้งไว้สิบวันก็สามารถนำไปต้มได้ด้วยค่ะ เราจะเห็นความสวยของไข่แดงนะคะเมื่อตอกออกมาก็จะกลมสวยไม่เหมือนกับไข่เค็มชนิดอื่นๆเมื่อรับประทานเข้าไปแล้วนะคะก็จะสัมผัสได้ถึงความละมุนลิ้นค่ะ สำหรับไข่เค็มลาวาภูเขาไฟนะคะมีการรับรองผลจากบริษัทห้องปฏิบัติการกลางประเทศไทยจำกัดสาขากรุงเทพนะคะพบว่าเป็นไข่เค็มที่มีโปรตีนสูงแห่งแรกและแห่งเดียวในประเทศไทยค่ะนี่คือเอกสารรับรองนะคะโดยไข่เค็มดินภูเขาไฟนะคะจะให้โปรตีนมากถึง สิบสองจุดหนึ่งเจ็ด กรัมต่อฟองเมื่อนำไปเปรียบเทียบกับไข่เค็มที่ใช้ดินผสมเกลือและแกลบที่มีโปรตีนเพียง หกจุดสองห้า กรัมต่อฟองเพราะดินภูเขาไฟมีแร่ธาตุถึง สิบหก ชนิดค่ะที่ผลักดันให้เซลล์ในไข่มีโปรตีนสูงซึ่งการนำดินภูเขาไฟมาทำไข่เค็มยังช่วยลดคาร์บอนเนื่องจากทางกลุ่มนะคะใช้เนื้อหยาบของดินหุ้มแทนแกลบนั่นเองค่ะ สำหรับสูตรการทำนะคะ ทางประธานกลุ่มนะคะ คุณวันจุรีสุวรรณรัตน์เนี่ยก็ฝากมาบอกด้วยนะคะ ว่าจะนำไปทำกินหรือว่านำไปขายก็ได้นะคะ แต่ถ้าสนใจสั่งซื้อเราขึ้นช่องทางไว้บนหน้าจอคุณผู้ชมแคปหน้าจอเอาไว้ได้เลยนะคะ ทางเบอร์โทรศัพท์คุณวันจุรีสุวรรณรัตน์นะคะ ซึ่งเป็นประธานกลุ่มนะคะ ที่เขาแปรรูปไข่เป็ดให้กลายเป็นไข่เค็มลาวาภูเขาไฟสำเร็จเป็นแห่งแรกและแห่งเดียวในประเทศไทย แล้วก็มีเอกสารการันตีรับรองว่ามีคุณค่าทางโภชนาการโดยเฉพาะโปรตีนนะคะ สูงกว่าไข่เค็มทั่วไปหนึ่งเท่าตัวเลยทีเดียวค่ะ